ข้าวผัดข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดไข่กินแล้ว
ไอเออไม่อยากเบา
อืม เขามาถึงเขาต้องชิมทุกอย่างนะ
อืม แม่จันซอยอันนั้นหรือยังจัน ซอยอ่าซอยแตงหรือยังโอ๊ยปลีตะนามาคา
แม่ เอาต่อ อย่าลืมนะ
เออบ่ลืมดอก เขาเศร้าลืมเร็ว
ไม่อร่อยไม่เอาไป ลูกค้ากลับมาสั่งซ้ำทุกราย เอ่อไม่ได้ทำเองแต่ว่าเป็นเก่งเข้าไปเจอแต่ว่าเจ้าที่อร่อย ก็เหมือนมันก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆไปเจอร้านอร่อยเขาก็จะดู
ซ่อนหายอีกแล้ว
เนี่ยแม่จะให้ชิม
อยากได้ช้อนน่ะ
แต่แม่แม่
กินไปเรื่อยๆนะลูกไม่ต้องซีเรียสค่ะ
เลยอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
เหมือนรู้เลยอ่ะเหมือนอยู่นั่งข้างในเลยอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะ
คู่นอนไม่ซ้ำเลยอ่ะ
อันนี้ตั้งใจเขียนเมื่อกี้เหรอ
ไหนว่าอะไรแม่
รู้ได้ไงอ่ะ
อะไร
นอนไม่ซ้ำเนี่ย
คำจริงเหรอ
เขียนเมื่อกี้อ่ะเนี่ย
เขียนไปเขียน
ทำไมเหมือนหมอดูเลยเนี่ย
แม่มียาน
แม่พูดกับวิญญาณ
เออมีหั่นล่ะ
เขียนไว้แล้วแม่จะหยิบหยิบมันก็แล้วแต่คือเขาตั้งแถวอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่แสดงว่าแม่เก่ง
โดนลูกแก้ว
หรือว่าแม่ดูทรงเลยว่า
เนี่ยจะตั้งจะตั้งแบบเนี้ย
เก่งรู้ใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นอย่างเงี้ย
แรนดอมไง
ตั้งอย่างเงี้ย
เหมือนเอาแก้วที่รอง
บางทีมันโดนกับคนทำไมโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขียนสนุกสุด
ไม่อื่นเลยไม่เท่าไหร่นะ
อันนี้แม่นมาก
แม่ได้แก้วไหนที่จะมีจริงไหมคะ
ไม่มี
ขอแก้วนั้นค่ะ
นี่ไง
แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อยู่นี่ไง
ข้าวผัดนะจ๊ะ
เฮฮา
วลีตราฮามัน
เฮฮา
เฮฮาปาร์ตี้จ้ามันมันเลิศซีเรียสไม่ได้นะคะ
ลูกสาวมาแต่ละบ้านแต่ละจานละสินเอ้ย
เออ
แกงคอเราก็มี
มีค่ะชนะเลิศจ้ากะเพิ่นก็มักมวนแหละเพิ่นยังมาหากิง
เออ
ถ้าเพิ่นบ่ ถ้าลองมาไม่ก็บอกอะไรเทียว่าถ้าไปร้านที่ไม่เฮพระนางยังเงียบมันบ่จะไปเพื่ออะไรล่ะ
รู้ได้ไงชอบอ่ะ
เออ เพราะว่าร้านเราปล่อยโฮแล้วไง
เออ
ปล่อยได้หมดจ้า
เขาเขาแซวกันเล่นอ่ะ สั่งสั่งเขาแซวกันเล่น ไม่ใช่เจตนาที่ทำมามีแซวกันเล่นเฉยๆบางคนก็สวยแต่คุยอย่างเงี้ย
เออบ่ลืมดอกจันท่องจำไว้ในสมองนะมื้อนี้
ท่องจำก็ลืมเหมือนเดิม
<laughs>
อ๋อพวกที่มันเขาก็เปิดไปออกรายการออกอะไร
อืมเขาก็ต้องมีเพจ
แบบทางแบบใกล้ๆทางนู้นเนาะ เมืองหลวง
เพื่อนบอกว่า ถ้า ถ้าไม่ได้มาออกงานทางอย่างทั้งสงขลาติ บอกด้วยจะไปหาว่าท่านเขาสิมีบ่ล่ะคนสิมาจ้างเขาอยู่สงขลาผมจริง สงขลาพะนะ ปาดเดินทางสามวันนะจ๊ะ ต้องนั่งเครื่องไปอ่ะ
เออ
ปาดส่วนมันมีงบนางเคียงปานนั้นมันก็ชนะเลิศตัวเก่งอันแม่หอยบ่ได้ดังปานนั้นจ้าบ่มีผู้ใดเอาไปออกรายการบ่มีผู้ใดเสนอไปหรอกค่ะก็ขอบคุณมากนะคะ
อย่าว่าแต่สงขลาในเมีย
เออเออในเมียงกับบ่มีจ้า
จากนี้ไปเชียงคานประมาณกี่ชั่วโมง
แม่
ไม่รู้เหมือนกันให้เขาเปิด จี พี เอส
ตั้งแต่เราตั้งแต่เราเปิดอยู่บ้านแค่นี้ก็ก็ยังไม่มีคนมาจ้างเลยค่ะ
มัน
ฮะ เนี่ยเก่งแม่ผัดข้าวไม่ชอบอย่างนี้เห็นไหมไข่เป็นแผ่นอย่างนี้ไม่ชอบเวลาตักออกมันสวยมากนะ อันนี้คือน้ำมัน น้ำมันพอจ้ะ แครอทเธอเด่นฟันบ่ มีอยู่เต เออ น้ำมันทำไมเยอะจัง
เออ
กำลังสงสัยกันหนักเลย แปลกไหมลูกแปลกไหม แปลกไหม
กินอยู่หนูว่าหนูว่ามันเหมือนมันแก้ว
เลิศปะ ห้าม เราก็ทำให้มันแปลกนี่แหละลูก น้ำมันมันเยอะน่ะลืมอ่ะ คิดว่าไข่อันไข่ดาว เอาลม อุ้ยลมอ่ะ
ลม
เว้อ จานกับผัดข้าวสีเดียวกันเลยว่ะ อย่าพึ่งนะเดี๋ยวอันนั้นมันพอกันกัน ทำให้มันเข้ากันก่อน เท่ากันนี้ยัง เออเท่ากันแล้วอ่ะมาเลย ไข่เป็นไข่เป็นแผ่นแม่ชอบเนี่ย